จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรากลายเป็นไก่ทอดคลุกซอส รีวิวเว็บตูนคลิปนี้ขอเสนอเว็บตูนสุดพิสดารเพี้ยนหลุดโลกอย่างเรื่องไก่ทอดคลุกซอส ผลงานของพักจีโดกที่ล่าสุดได้ถูกนำไปสร้างเป็นเวอร์ชันซีรีส์แล้วแม่แค่ชื่อเรื่องก็ทำเอาเอ๊ะพออ่านเว็บตูนไปก็ต้องเอ๊ะหนักกว่าเดิมพอเรื่องราวมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่เว็บตูนแนวทำอาหาร แต่ที่ไหนได้ปริศนามาเต็ม เมื่อเครื่องจักรที่ดูธรรมดาจู่ๆก็ดันเปลี่ยนคนให้กลายเป็นไก่ทอดคลุกซอส ใช่แล้วลูกของประธานบริษัทของเครื่องจักรได้กลายเป็นไก่ทอดคลุกซอสไปซะแล้วทำให้พ่อของเธอและก็เด็กฝึกงานอย่างแพ็กจุง ต้องหาทางทำให้เธอกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมให้ได้ แต่เบาะแสที่ค่อยๆโผล่ออกมา กลับมาพร้อมกับปริศนาน่าสงสัย คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่อยๆหายตัวไป เป็นเว็บตูนที่พล็อตเรื่องแปลกแหวกแนวมากค่ะ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ปริศนาที่ค่อยๆเผยออกมาก็เดาอะไรไม่ค่อยจะได้ แต่นั่นแหละยิ่งทำให้เราอยากติดตามต่อ ส่วนงานภาพถึงไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของนักวาดดี ดูเหมาะกับพล็อตเรื่องที่ออกแนวเก่าๆ และไม่อยากให้ทุกคนตัดสินเรื่องนี้เพียงเพราะว่าหน้าปกมันดูธรรมดาค่ะ เพราะเนื้อเรื่องข้างในยังมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะ และเรื่องราวน่าสนใจที่ว่าจะเป็นอะไร แต่อีแค่ไก่ทอดชิ้นเดียวทำไมมันถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ไปได้นะ ถ้าอยากรู้ต้องตามไปอ่านเลยในไก่ทอดคลุกซอสที่ LINE WEBTOON ไก่ทอดคลุกซอสพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ